จับตาไปที่พายุที่กำลังจะส่งผลกระทบให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับพายุลูกนี้เนี่ยกำลังมาแล้วคุณผู้ชมคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามก่อนวันพรุ่งนี้และหลังจากนั้นก็จะส่งผลกระทบถึงประเทศไทยบ้านเราครับ กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตครับเส้นทางพายุ Depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางทางตะวันออกของประเทศเวียดนามเช้าวันนี้นะครับช่วงตีสี่ครับสี่นาฬิกาพายุยังไม่ได้ยกระดับเป็นพายุโซนร้อนครับแล้วก็ยังเคลื่อนตัวช้าลงเล็กน้อยไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในวันนี้ซึ่งพัฒนาช้ากว่าที่คาดไว้และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงเช้าตรู่วันพรุ่งนี้พอเขาขึ้นมาเป็นโซนร้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับหลังจากนั้นครับคาดการณ์ว่าเขาจะอ่อนกำลังลงตามลำดับแล้วก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนล่างตามลำดับทำให้ประเทศไทยเรามีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมฝนมีกำลังแรงพัดเข้าหาพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ทุกภาคยกเว้นภาคเหนือมีฝนตกหนักมากครับบริเวณที่มีคลื่นลมนะครับก็คลื่นทะเลเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะก็ต้องติดตามกันครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันฉบับที่ แปด ระบุว่าจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้นะครับ สิบเก้า กันยายนมีดังนี้ครับ ดูกันเลยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับภาคตะวันออกนะครับเตรียมพร้อมรับมือเลยนะครับนี่เป็นสีแดงแล้วนะเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักเต็มๆเลยนะครับก็คือที่จังหวัดจันทบุรีและตราดครับส่วนภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ภาคเหนือที่จังหวัดลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางค่ะที่จังหวัดนครสวรรค์ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี รวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และที่สตูลค่ะ
ดังนั้นวันที่ ยี่สิบ นี้พื้นที่สีแดงเพิ่มมากขึ้นจากวันที่ สิบเก้า เลยนะครับ ต้องระมัดระวังกันต่อเนื่องครับ ส่วนอิทธิพลของมรสุมจะกระทบทั้งภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกด้วยนะครับ ก็คือจังหวัดนครนายก ระยอง ชลบุรี จันทบุรี ตราด ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันเตรียมพร้อมเลยนะครับ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล จะมีฝนตกหนักมากบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงครับ ทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ เรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ